เฮ้ย นั่นมันไอ้รปภนี่หว่าไรซ์ดันมาโดนใบแดงด้วย นี่ถ้าแพ้มันนะ รู้ถึงไหน อายถึงนั่น แม่งล้อยันลูกบวชแน่เลย เจอหน่อยรปภรปภนี่ยาม ใช่แกจริงๆด้วย นี่รปภแกมาทำอะไรแถวนี้วะ อ๋อ ฉันรู้ละ แกคงมาเฝ้าถ้วยแถวนี้สินะ <laughs> หัวเราะอะไรของแกวะ ไอ้รปภเปล่า ฉันก็แค่ไม่ได้สนใจพวกที่ชอบกินข้าวกล่องนะ อะไรวะข้าวกล่อง ก็พวกที่บ้านไม่มีถ้วยยังไงล่ะ ขึ้นเลย มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย มันไม่มากเกินไปหรอก ถึงฉันจะไม่มีเดคแคนไรซ์จะไม่มีแกเบรียลเจซุสหรือคาลาฟิโอลี่เนี่ย ฉันก็จะเอาสามแต้มออกมาจากบ้านแก ไก่น้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ไอ้คุกกี้กระป๋อง ถือว่าฉันต่อให้แล้วกัน ฉันไม่มีแวนเดอร์เวน โซลังเก้ แล้วก็อานายของฉันเนี่ย ฉันก็จะปิดประตู แล้วก็ทุบแกอยู่ดีนั่นแหละ ในบ้านไงล่ะ <laughs> แล้วก็เอาสามแต้มมาเป็นของฉัน <laughs> แกโดนแน่ ว้าวว้าวว้าวนี่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แกเตรียมตัวรับคำว่าคาบ้านไว้ได้เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอนดอนเนี่ย ถ้ามันไม่มีฉัน มันจะไม่คิดประสบความสำเร็จเลยเหรอวะ ฉันมีทั้ง ยู ซี แอล แล้วก็พรีเมียร์ลีก พวกแกคิดจะไม่มีอะไรกันเลยเหรอ หรือว่าจะไม่ได้อะไรกันเลย <laughs> เลิกทะเลาะกันได้ละ ไอ้พวกเด็กน้อย ถ้าพวกแกซ่ามากเนี่ย มาเจอฉันได้ทุกเมื่อที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ฉันบอกเลยนะ ฉันต่อให้พวกแก สองหนึ่ง ไม่ถือว่าลุมด้วย เข้ามาพร้อมๆกันเลย อะไรของมันวะ ฉันก็ไม่รู้อ่ะ มันจะแอคอะไรวะเนี่ย มันเหวออะเป็นไปได้